สวัสดีครับกลาเรนเจอร์ Friend Point นะครับ น่าจะวันสุดท้ายแล้ว นี่ก็ไล่เก็บกันเอาเองนะ อีเวนต์มันมาเป็นช่วงๆนะ อันนี้มาก่อนก็อยู่ยาวไปยันสิ้นเดือน แล้วอันนี้ก็เพิ่งมา แล้วก็อยู่ยาวไปยันสิ้นเดือน แล้วก็รอ 20 แล้วก็ 27 ครับ แป๊บนึงกินน้ำหน่อย วันนี้ก็ ไม่ค่อยอยากจะมาพูดอะไรที่มันแบบ บั่นทอนกำลังใจคนที่เขาชอบเล่นนะ แต่ผมก็ ผมอาจจะกากเองก็ได้ ผมก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วด้วย หลายๆวิธี เล่นในหลายๆวิธี เท่าที่จะคิดไหว เท่าที่อุปกรณ์จะมีเรนเจอร์จะมี แต่มันก็ พอไปถึงระดับหนึ่งแล้ว มันเหมือนบังคับแพ้ครับ คือ จะยื้อก็ ยื้อไม่ได้ ยื้อคือก็ตายไปทีละนิดทีละนิด ใช้ไอเทมบอทก็แก้ทางได้หมดเลย และที่สำคัญแม้จะจังหวะดีที่สุดแล้ว จนต้อนเขาติดเข้าป้อมแล้วอะก็เหมือนเดิมครับฆ่าไม่ตาย เห็นมีอยู่แค่ 4-5 ตัวนั่นแหละ ติดอมตะทีนึงปุ๊บโผล่มาอีก5เป็น10หลังจากนั้นก็ยาวครับ แต่ถ้าพอเป็นฝ่ายเราถูกต้อนเข้าป้อมบ้าง จบเลย ไม่มีอมตะพิเศษอะไรให้ทั้งนั้น ตายหาหมดเลย ไปดูกัน แรงที่ว่าก็คือแรงนี้ครับ คือถ้าคนไหนเก่งก็แนะนำนิดนึงว่า ทำไมถึงขึ้นไปได้ ไม่แน่ใจว่าด้วยวิธียื้อหรือ อัดป้อม ถ้าผมขึ้นมาไดมอนด์เมื่อไหร่ปุ๊บ บังคับแพ้ทันที ลองหลายวิธีแล้ว สู้10ตาชนะสัก ตาหนึ่งหรือ2ตา คือยังไงก็ตกชั้นครับ ขึ้นไม่ได้แน่นอน แล้วพอลงมาก็จะมีหัวร้อนแล้ว ก็พยายามใจเย็นให้มากที่สุดแล้ว ไปดูสถิติกัน เริ่มตั้งแต่เล่นเลยนะ โอ้ไม่มีแล้วว่ะ เนี่ยตีแพ้นี่ก็คือตอนเริ่มขึ้นเลย ทีแรกก็เหลืองครับว่าโอ้โห แม่งง่ายดีกว่าหรือไม่ก็ถ้ากูเล่นอย่างมีสมาธิกูคงจะชนะอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายครับแพ้ แพ้ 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 ชนะตาหนึ่ง แล้วก็ตีขึ้นกลับไปใหม่เนี่ยสมาธิสุดๆเลยครับเพราะแพ้เยอะขนาดนี้ คือถ้าผู้พัฒนาเกมอยู่ใกล้ๆนี้ก็คงจะ ต่อยมันไปแล้วอะ น่าจะตบเกียนแตกอะระดับนั้นนะมึงจะให้ยากอะไรขนาดนั้นวะ เนี่ยพอชนะรวดก็จะกลับขึ้นสู่แรงเดิมแล้วก็เหมือนเดิมครับปรับแพ้ แพ้แพ้ มีหลุดชนะบ้างแล้วก็แพ้แล้วก็ตกชั้น พอตกชั้นก็เริ่มชนะ พอกลับขึ้นไปก็แพ้นี่ครับวนอยู่แค่นี้ไปไหนไม่ได้ เนี่ยแพ้รวดคือพอเลื่อน เวลาขึ้นก็จะขึ้นยากใช่ป่ะ เวลาตกก็จะตกยากเหมือนกันแต่ตกก็ขึ้นยากอีก เนี่ยวนอยู่แค่นี้ครับ <laughs> ผมก็ จนปัญญาไม่รู้จะเอาไงแล้วเต็มที่แล้วนะ บางทีเราก็เอ้ยไปดูเอ้ยเกียร์เขาเทพเปล่าวะอย่างเงี้ยเทพโอเคยอมเข้าใจ อ่ะแล้วอย่างนี้ล่ะ ก็เทพไปแล้วว่ะ สุดท้ายแพ้กันที่เกียร์เหรอไม่นะผมเห็นทีมหนึ่งนะ เกียร์กระจอกกระจอกเหี้ยเลยขออนุญาตหยาบทำไมชนะกูวะ อย่างนี้มี4อันก็ธรรมดานะครับธรรมดาเลยนะ ผมก็มีอยู่เหมือนกัน แล้วก็ใส่ต้าน skill ใส่อะไรมาครบด้วย ไม่ใช่มาไก่กาครึ่งกลางๆแบบนี้ ขออภัยนะครับ คือผมไม่คิดว่าผมจะแพ้ไงกับ แบบนี้อ่ะ ซึ่งอะไรก็คล้ายๆกันแหละเข้าใจใช่ไหมครับว่าอะไรก็คล้ายๆกัน ไม่ใช่แบบเมื่อกี้เกียร์เทพไป5ชุดอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วทำไมให้ผมแพ้อะ แล้วผมจะเอาชนะยังไงอะในเมื่อบางครั้งตัวเหนือกว่าเกียร์เหนือกว่าก็ยังแพ้ แล้วถ้าตัวระดับใกล้กันก็แพ้อีก อย่างนี้ก็ยอม4ชิ้นยอมไป ยอมได้เหรอ4ชิ้นเองนะ <laughs> โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเจออย่างเงี้ยครับ ดูที่ชนะเพราะอะไร เนี่ยมี2ชิ้นเนี่ยก็มีหลุดชนะบ้าง3ชิ้น ไปดูตาที่แพ้ไป แม่งเหนื่อยทุกเกมอ่ะไม่มีเกมง่ายเลยเนี่ยอย่างเงี้ยน้อง ดูทีมหน่อยดิ เนี่ยทำไมถึงแพ้ ขอคำตอบหน่อย คือมัน ไม่แฟร์แล้วอะ เนี่ย130เนี่ย <laughs> ยังแพ้อีกเหรอ คนนี้ละมั้งใช่ใช่คนเนี้ยที่ผมกะจะให้ดูเลยว่าเฮ้ยอะไรวะ ทำไมเราแพ้เขาอะ เกียร์เรากากอะ เรนเจอร์เรากากอะ ไม่นี่เท่ากันทุกอย่างเลย และพยายามเล่นอย่างมีสมาธินะครับแบบไม่ใช่หัวร้อนกับกดนู่นกดมั่วจะต่อยจออะไรไม่ใช่แบบนั้นนะแบบนิ่งที่สุดแล้วอะ ขออภัยนะครับเปิดดูหน่อย คือผมก็ไม่เข้าใจทำไมผมแพ้แก เนี่ยมีแค่ต้าน skill อะคือโดน skill ทุกดอกแน่นอนอะ ไอ้มีหลบครึ่งนึงเนี่ยว่ะ ไอ้ผมก็มีตัวแบบนี้ผมก็ใส่ได้ เกียร์ที่ผม ใส่เป็นพื้นฐานด้วยซ้ำ <laughs> เจอเกียร์แล้วแพ้ไอ้พูดยังไงอะไม่เข้าใจอะ คือตัวก็ใช้ก็คล้ายๆกันหมดด้วยซ้ำนะ กลับไปใช้ฉลามครับชนะมาช่วงหนึ่งนั่นแหละช่วงที่แบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะ ไอ้แมวมันเดินช้าไปมันเสียจังหวะ เปลี่ยนมาเป็นฉลามก็ดีขึ้นแต่ก็ แพ้ให้อยู่ดีถึงเวลาปรับแพ้ถึงเวลาบังคับแพ้ นะเกียร์เทพผมก็มีอ่ะทำไมอ่ะก็เทพจริงตัวนี้จะตายยาก ฉลามด้วยใช่ไหม จะตายยากเกียร์เทพ2ชิ้น แต่มะนาวผม ต้าน skill เกิน100นะครับ หลบ skill ก็เท่านี้นะครับ สงสัยไงทำไมแพ้ อ่ะเปิดอีก เพราะอะไรวะ หาสาเหตุไม่ได้ คือถ้าเล่นแบบไม่มีสมาธิแล้วแพ้ก็โอเคนะ แบบก่อนหน้าเนี่ยก็เป็นเราก็เข้าใจ เราอาจจะใจร้อนไปหน่อย เราก็ใจเย็นๆลงบ้าง เพื่อมีสมาธิกับเกม เนี่ยผมก็ใส่ได้ เนี่ยผมก็ใส่ได้หรือต้องใส่โล่ โล่ก็ใส่ได้ไม่มีปัญหา ถ้าทำไมแพ้ <laughs> คนนี้ป่าวะเกียร์เก่าป่าวะ เฮ้ยอันนี้ทีมนี้ไม่ค่อยได้ปล่อยด้วยซ้ำอ่ะเพราะแม่งเห็นอยู่ว่ากะว่าเกียร์เก่าแล้ววะ โทษเกียร์เก่าไปก่อนแล้วกัน แต่เกียร์ใหม่ผมก็มีไง <laughs> ส่วนใหญ่ปล่อยอยู่ทีมเดียวด้วย เนี่ย เซตนี้เกียร์ใหม่ล้วนๆนะมั้ง ก็แพ้อยู่ดีแล้วถ้าจะให้สลับทีมแล้วไปสู้แข่งกับบอทอะ ไม่ไหวหรอกนะ บอทมันเหมือนแบบปล่อย2ทีมได้พร้อมๆกันอะ แฟร์ไหมล่ะ แร่ก็ไม่ต้องปั๊ม ขึ้นมาสู้ได้ทันทีเลย บ่นให้ฟังประมาณนี้แล้วกันครับ คือ ไม่รู้เลิกเล่นกันหมดยัง จะเจอแบบนี้ก็ เกมมันต้องสนุกสิวะทำไมให้ผู้เล่นแพ้แล้วแพ้อีก มันคือสะใจเขาใช่ไหม เป็นไงสัตว์บอกบอทกากเจอกูจัดบอทเทพเข้าไป <laughs> ประมาณไหนบ้างบอทเทพ พี่จะมี สเต็ปช่วงต้นมันก็บางทีมันถ้ามันก็ กวนอะ เปิดเกมมาก็แช่ แล้วแช่มาหลายทีเราแม่งตายหมดทุกครั้ง แต่เวลาเราไปแช่มันอะ ทำไมมันรอดวะ ไอเทมเหมือนกัน <laughs> ทำไมมันรอด <laughs> ทำให้บางครั้งมันไม่ต้องกดโล่อะมันก็พอมีตัวเหลือรอดมาบ้าง แต่เป็นเราเป็นฝ่ายเรายังไงต้องกดโล่ ถ้าไม่กดโล่ตายเกลี้ยง หรือแม้กระทั่งใช้วิธีแบบ ซับซ้อนขึ้นอะคือแบบให้มันฆ่าไปเลยกดแร่รอ แล้วก็ให้มันใช้ไอเทมหลอกล่อเงี้ยแล้วก็รอมันวิ่งเข้ามาหา แล้วก็ แช่มันอยู่หน้าฐานเราแล้วก็ยิงถล่ม ซึ่ง ฆ่าแม่งไม่ตายสักตัวเลย ทั้งแช่แล้วก็เอาโคนี่เนี่ยถล่มยิงอ่ะมีอยู่ 2-3 ตัวแหละ แม่งก็อยู่ครบ <laughs> พอสัก50ตัวตายไป ไม่รู้อะน้อยอะ ตัว2ตัว ก็เละดิ คือไม่รู้จะลองแผนไหนแล้วไง <laughs> ก็เลยโอ้หัวร้อนโคตร อ่ะก็แล้วแต่ ละท่านแล้วกันจัดการกันเองครับ ผมแม่งก็ ยอมแล้วล่ะ เฮ้อ เนี่ยขึ้นไปแล้วก็ร่วงขึ้นไปแล้วก็ร่วงอ่ะวนอยู่แค่เนี้ย บังคับแพ้ใช่นะครับผมไม่รู้จะสู้ไงตีป้อมก็โอ้โหบอดฉลาดอะ พัดแม่งกลับแม่งแช่เราสวนเลย หรือบางครั้งมัน ถ้ามันไม่แช่เราสวนมันก็พัดเรากลับบ้าง ไม่มีโอกาสได้อัดป้อมเลย <laughs> หรือถ้าจะเล่นแบบยื้ออยู่หน้าฐานตัวเอง เอาไม่อยู่ครับ ก็อย่างว่าเรา อัดมันอยู่อะ แต่ เอ้ยมันอัดเราอยู่แต่เราอัดมันไม่อยู่อะ เนี่ยพยายามจะสู้อยู่หน้าฐานตัวเองนะ อันนี้อาจจะสั้นไปนิดนึง แต่ก็ยังพอได้อยู่ ดูสักเกมแล้วกันนะ เนี่ยผมลอง แบบที่อยากเล่นไงก็คือตีได้ทางทั้งฉากเนี่ยก็ไม่ต้องรีบเข้าไปก็ได้ แต่ แล้วไงอ่ะ ตายไปล่ะก็ไม่ตายสักตัว เนี่ยฟีดอีกแล้ว อันนี้ลองแผนใหม่ work ป่ะวะ อันนี้ผิดแผนไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ย ปีแล้วนะ ตายไหมล่ะ เหลือกี่ตัวดูสิ <laughs> อ่ะ เนี่ยบางทีผมก็ว่า เอ้ย ผมปรับเปลี่ยนจังหวะดีแล้วเว้ย ได้เปรียบแล้ว มันเผลอ มันพลาดใช้ไอเทมไปก่อนเราแล้ว แล้วก็ลุยเลย เร่งได้นี่ว่ะ แต่นี่ก็จบแล้วครับ เสมอกันแหละ ก็ถือว่าเสมอ แต่สู้ไปเรื่อยๆ ดูการออกตัวของบอทแล้วกัน ไม่ตายสักตัวเลยนะ เออว่ะดีว่ะ อันนี้โดนหน่อยเว้ย ใส่ของไม่ดีแน่เลย นี่ก็เกียร์ทั่วๆไปนี่หว่า แล้วเราอ่ะยังถีบกลับไม่ได้เลยอ่ะ อมตะก็ไม่ค่อยติด <laughs> พอแล้วครับ ก็อย่างนี้แหละ สุดท้ายก็ต้องออก พอ ชั่วโมงหนึ่งก็ไม่จบ อยู่ก็อยู่อย่างเงี้ย แต่อันนี้จบนะ สักพักมันแหลกไง แหลกอย่างว่าคือบอทมันอาจจะสัก2วิ 1วิสิ ดูแล้ว 1วิจะโผล่มาตัวหนึ่ง สุ่มโผล่มาตัวหนึ่ง แล้วสมมติแหลกไป5วิ 5วินั้นเราปล่อยตัวไม่ได้สักตัว แต่พอหาแหลกปุ๊บบอทโผล่มาเลย5ตัวรวด เข้าใจใช่ไหม อย่างนี้ยังไงมันก็แพ้ไง เนี่ยก็จบไป ผมก็ ไม่เอาดีกว่า ปวดหัวเปล่าๆ คือพยายามแล้ว คือจะหาเกียร์เทพคนนี้อีกเหรอ คือต้องเปิดเกียร์เทพแล้ว ซึ่งมันคงไม่น่าจะทำแล้วล่ะ เพราะเกียร์รุ่นหลังออกมาแบบกระจอกกระจอกเกลี้ยงเลย เกียร์ limited ยังห่วยเลย ครับ แค่นี้แล้วกัน โอ้ยปวดหัว โอ้ เซ็งว่ะ อ่ะ แล้วถ้าสอนจัดทีมตั้งรับใช่ไหม กิลเลตก็เดี๋ยวทำต่อคลิปต่อไปเลยแล้วกันนะ โอ้ยหงุดหงิดว่ะ ทีมตั้งรับสำคัญที่เกียร์ครับ เอาเกียร์ก่อนแล้วกัน ที่มันชัดเจน คือใส่ไว้เฉพาะเกียร์เทพๆเท่านั้น เกียร์ตัวไหนใส่เกียร์ขี้กากโยนออกไปเลย อันนี้เทพเก็บไว้ เทพเก็บไว้ เคลียร์กากออกไปเลย เทไปเก็บไว้ ตีป้อมต้องไหมวะ ถ้าเป็นฝ่ายบอทใส่ไว้หน่อยก็ดี แต่ขอเปลี่ยนเป็น ลินแล้วกัน ปืนจะได้อยู่ในพื้นที่ติดอมตะ เนี่ยแหมก็จะมาบัฟช่วยกันบัฟเลือดโถ่ เก็บไว้ด้วยวะ เฮ้ยออกดิโอ้ย แม่งกากเลย กลับไปใช้ฉลามเฉยเลยว่ะไม่ได้อัพเลย มันช้าไงครับโต้กลับไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ โคนันต้องไหมวะ ไม่ต้องไปออกไป แชมเปญ2ตัว เดี๋ยวจะแชมเปญ3ตัวเลย จัดเสือขาวมาอีก ถีบกันได้เพลิน เคลียร์กากปะวะ เคลียร์กากออกไป <laughs> นี่ครับก็น่าจะมีสูตรประมาณนี้ คือผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงให้แล้วเพราะผมก็เอาตัวเองไม่รอดเหมือนกัน ก็ถ้า ระดับเลเวลใกล้ๆกับผมอยู่ลีกคล้ายๆกันก็จัดประมาณนี้ก็ได้ แต่ถ้ามือใหม่กว่าก็มีอะไรก็ใส่ไปเถอะ <laughs> คือเท่าที่เห็นถ้าเราแบบ ปล่อยตัวแบบที่มันเกียร์ไม่ถึงอ่ะ โผล่ไปตายนะครับ อย่างนี้ยังตายเลย ต้าน skill เกิน100ก็ยังตายเลย อันนี้ก็อาจจะ เปลี่ยนใจนิดนึงก็คือ เปลี่ยนความคิดนิดนึง อาจจะไม่ใช้เกียร์อีวานะ อย่ามีเทพ2อันเอง เกียร์อีวามันบวกต้าน skill น้อยไป แต่บวกเลือดเยอะใช่ไหม ผมก็อาจต้องหันไปใช้โล่เนี่ย ไม่รู้จะดีขึ้นหรือเปล่า แต่จะเอาต้าน skill เยอะอาจจะรอดตายมากมากขึ้น คือถ้าคุณมีไม่เยอะขนาดเนี้ย ยังไงก็ โผล่ไปตายโผล่ไปตาย น่าจะหมดแค่นี้ เดี๋ยว raid อีกไอดีแล้วกันทิ้งท้ายกิว ค่อยมาอีกไอดีแล้วกัน นะครับสวัสดีครับ